เนี่ยตอนผลักกันไปผลักกันมาตอนนี้น่าจะแทงใช่ไหม
ใช่ใช่แต่กลัวเป็นช่วงนั้นแหละ
แล้วแกไม่รู้ตัว
อืมอันนั้นคือน้องหันหลังให้เห็นแกล้มแรกๆก็เข้าใจว่าคะ
คนเจ็บทำงานที่นี่ไหม
ค่ะ
483มา แกเดินออกไปทำไมเพราะว่าไอ้นู่นตะโกนอ่ะ
นั่นแหละ เพราะว่าได้บอกอยู่ว่าอย่าเดินออกไปอย่าเดินออกไปเพราะว่ามันต่างแรงกันอยู่แล้วไง
อ๋อคือไปทะเลาะกันเลยตรงนั้น
ค่ะ
เคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ยังไม่โดนแทงใช่ไหม
นั่นน่ะอันนั้นโดนแล้วน้องหัน
อ๋อนั่นโดนแล้วเหรอ คือโดน
นั่นไงเนี่ย
ตรงหน้าบ้านป้าแอนก็มืดซะด้วยตรงนั้น อ๋อมันใส่เสื้อตัวนั้นอ๋ออุ้ย
นี่ไง
น่ากลัวนะ
นี่ไงนั่นไงจ้วงแล้ว
นั่นไงแทงแล้วเนี่ยจังหวะนี้
แล้วไข่ไปขว้าง
ขึ้นหน้ามาจังหวะ
น้ำเลย
มีอายุสักนิดเลย
อายุ 1074
1074 1074 1074
ฮะ 1074
1074
นึ่งไก่ไก่
1กอไก่สองตัวแล้วกัน1074กระบี่
ช่องโหลปะหนองมันมา ตอนนี้นะตนไม่มีเปล่าตัวนี้ตนเล็ก
ไม่มารบแรก
เออซึ่งหลวกจ้องทีคนได้เปล่าเร็วซึ่งจะหยิกแค่ไปไปจะมา
1074นะ
มัน
ว่างไม่รู้เดี๋ยวกัน จับได้ก็ไม่ถูกเลย
ได้ประมาณนั้น
อาทิตย์
ผมว่าเลือดเลย
เอาด้วย
มันเป็นกล้องอินฟราเรด